แล้วตรงที่รอยฉีดมันจะเป็นแม่เหล็ก เองว่าจริงป่ะ
ไม่
มาลองดูมาเนี่ยพ่อถ่ายคลิปไปเลย
จริงหรอ
จริงมาดูดิ มามึงลองดูอ่ะมาดูดิ นี่พ่อถ่ายคลิปไปนะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านี่คือช้อนนะครับช้อนจริงๆด้วย เดี๋ยวเอาลูกชายมาช่วยพิสูจน์นะครับ มาไปดูนะ
ตัวเหนียวเปล่า
ไม่เหนียวจับตัวเช็ดเอาอะไรมาเช็ดเลย
อ่ะ
เดี๋ยวให้ผ้าเช็ดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะ นี่ช้อนดูได้ช้อนจริงเปล่า
อืม
อ่ะเดี๋ยวนะ เห็นแล้วฮาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคนะเช็ดแล้วนะ นี่พ่อวันนั้นพ่อฉีดตัวนี้ตั้งแต่วันที่8หรือ20จำไม่ได้เดือนสิงหา จะเดือนกว่าแล้ว รอยฉีดอยู่ตรงนี้นะฉีดข้างขวาใช่ไหม ดูนะ อันนะอันนะ <laughs> เดี๋ยว ต้องทำเอง เห็นหลายคลิปแล้ว นี่ตรงนี้ นี่คือรอยฉีดเห็นไหม อยู่ไหม อยู่ไหม
อยู่
เด้งเป็นไง เป็นไง สุดยอดเป็นแม่เหล็กจริงเดี๋ยวอ่ะมึงเชื่อว่า เป็นไปได้ไหม
รู้
นี่พ่อฉีดฝั่งนี้นะดูอีกรอบหนึ่งครับดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ไม่มีอะไรเลยนะ นี่อยู่ไหม ติดเลยติดเลยเห็นไหมเอาหล่นละแต่ก็ดูนะ จะลองใส่อีกข้างหนึ่งข้างที่ฝั่งนี้ข้างซ้ายใช่ไหมข้างซ้ายพ่อไม่ได้ฉีด ข้างซ้ายพ่อไม่ฉีดนะเองว่าอยู่ไหม
เรารู้
คิดว่าติดไหม
ติด
อ้าวทำไมติดอ่ะ ติดเหมือนกันเลย ฉีดไม่ฉีดก็ติดเหมือนกัน เนี่ย ติดเหมือนกันเลย ตำแล้วก็ติด
ทั้งตัวเปล่า
เนี่ย สรุปว่าไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่น่าจะใช่เรื่องของวัคซีนแล้วน่าจะเกี่ยวกับ ผิวหนังที่มันมันหรือเปล่าแล้วโดนเหล็กแล้วมันเลยทำให้ติด สรุปว่าอันนี้ไม่น่าเชื่อดูดิโดติดอย่างนี้เลยดูดิ เนี่ยนะ
ผิวหนัง
สรุปว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเป็นแค่การหลอกหรือ คลิปทำหลอกเฉยๆครับอันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับโอเคขอบคุณครับ